มีขัาวมังกเบ่งเนะทุกคนประเภทอาหารกันน้ำสลดัสลดทงใหญ่เลยน้นำสลัดนี่ทงเท่าไรนี่สามชิ้นาะทุกคนเออ สบายดีเนาะทุกคนเนาะมาพบกับคอยเบาเต่าพาเลาะเนาะทุกคนเนาะื้นนี้ก็สิเป็นคลิปแรกเนาะในการลงซองนี่ื้นนี้คอยกะมาเลาะงานนมัสการประทาศชีโคตตะบองเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็เป็นช่วงแรงแล้วเนาะเป็นวันที่11เดือน2เนาะทุกคนเนาะ มาเลาะสมงานบุญพระธาตุสีโคตบองทางนี้จะเป็นทางนอกเนาะทุกคนนาะจะบ่แม่ไหนเขตวัดพระธาตุสีโคนาะทุกคนปิ่งไก่โอลูกซีนคือไงถือว่จาจ้าท่ะไดลูกซีนนี่าานาสาวพันาวเลยนาะทุกคนนอโอ้อาหารก็ถือว่าหลากหลายทุกคนประเภทอาหารในงานเมื่อน,นี้ มันเผาทุกคนส่วนหลายก็มีหลายเนะยาะประเภทอาหารอ๋อทุกคนก็มาหาเลือกซื้อสินค้าเนาะเพื่อจะ กลับไปจะได้มีของกินไปต้อนลูกหลานเนาะทุกคนเนาะทางฟ้าเบื้องขวานี่เกิดสลดยกัจะเป็นของกินเนาะทุกคนเนาะโดยนี้เส้นทางนี้กับจะแม่น ออกไปทางเส้นทางเล็กที่11เนอเพื่อนลงไปนองบกนอกทุกคนเออบงืบ<า>งเขาลาบบงเขาลานนอทุกคนออกหลายใท่ไหมมันเผานี่มันเผาวันบ่านนอทุกคนเดียวเดียวมากนันก่อนเพี่จะมีขันบังเบ่งนอทุกคนประเภทอาหารกันนำสลดัดทงไงหรือน้นนำสลัดนี่ ทวงเท่าไรน,นี่สามชิปนะทุกคนประเภทอาหารคิดฮอดตอนบุญทาตช่วงยังเด็กน้อยเนาะทุกคน มาลอกงานทาดแต่ปี2,000-2,000นชิปะทุกคนที่มาลอกงานนี่ทางพีกอะเจเม้นบ์บอนจนลดเนาะทุกคนไปเดียวยางลอกกามเนาะทุกคนเนาะ จ้การสร้างเนาะทุกคนบโว่าเพื่อนเฮียนสาขาอย่างเนาะเมื่อกี้นี่เอาเอินเบาไหมเรียลลูกค้าเข้าบ่อนนาใดโซลีล้า้ไหมไม่ดีเลยสําหรับกุ้กวันเออหยุดตอนลถเนาะทุกคนเนาะชิม แวกินก็นถือว่าเลือกบทกเนะทุกคนมันมีหลากหลายนะเนาะแมวกินอยู่ในง,งานเมื่อน,นี้ขายลงกไม้เนาะทุกคนท้าพี่ก็จะมี ฮันขายเกิือบขายกระเป๋าผู้ยิงเนาะทุกคนโปรโมทเน่งฮันนี่<ท>ขายอยู่จุดทางเข้าทางไหนทางมงชุมเนาะทุกคน,น,กคนเนลวลาขึ้นมาในงานกะกะเสื้อขึ้นมาเลยเนาะทุกคนเนะาะฮันเจ้านี่ นันี้ย่างล่อกรับเข้าไปในงานทางในเนาะทุกคนเนาะทางในนี่ก็ผู้คนกับคือว่าครับค้างหนาแน่นเนาะทางพีก,กับแม่นประเภทอาหารทุกคน พาเลาะงานบุญนมาสก,การพระธาตุสีโคตรนาะทุกคนทางในตัวนี้ไปเดี๋ยวมาเลาะงานเลาะทรงงานนมาสก,การพระธาตุสีโคตตะบองก็นอนทุกคนหานคขาัง เทอวันหลายทุกคนบรรยากาศกันทอวันดีมื่อน,นี้แต่ว่าช่วงเที่ยงจะแดดแห้งเกินเนาะทุกคนเนาะทางนอกนี่ก็ส่วนหหายจะเป็นของกินเนาะทุกคนเนาะมืนี้จะย่างเข้าไปทางในงานทางโซนทางในเขต ระทาสีโคตเนาะทุกคนเดี๋ยวไปอบยพน้ำการว่าคนจะลายซําใดเบิ่งแนมไปทุกคนทางไหนนี่ก็จะมีห้านค้าของกินลายเนาะคือกับทางนอกแต่ว่าจะมีโซนเครื่องลินของเล็กน้อยเนาะทางไหนพุ่น Ho ทุกคนคอยคอยไปยินเห็นอยู่ไกลๆจะมีบง่งว,ว่าพนเอิ้นอย่างนอกทุกคนจะเป็นเหืออที่มันจะแกล้งไปแกล้งมานอะอยู่ในจุดนี้อยู่ทั้งต้นเขาเอิ้นว่าต้นอย่างว่าต้นนี้บง่งว,ว่าในนายกองนี้จะเห็นหรือเปล่าทุกคนน,คกนี่เรื่องเรื่องนี่ วงดนตรีอยู่ในงานบุญนรมัสการพระทัดสี่โคตรกับมีอยู่สองวงทุกคนวงนี้กับจะแม่นวงทิพ์พะมลตเนาะทุกคนโมว,ว่าอ่านถึกหรือบ่เนาะตัวหนังสือข้าเจ้าจานั้นเกิดน่าจะหลายร้อยโตทุกคนอยู่ในงานนี้ในตู้นี้กับเครื่องเชียงคือว่าน่าจะง่ายหรือว่าปานกลางเนาะทุกคนเนาะ เบิ้งจากขอบเขตมันนี่ทางพีก็จะมีหุบปันพญาสีโคตตะบอกเนาะทุกคนเนาะทางพุนก็นเริ่มเปิดตู้แล้วทุกคนบุคคลก็มากาบสักลาบุชาเนาะทุกคนเน,นาะ พระธาตุสีโคตกะบองพระธาตุาตที่คู่บ้านคู่เมืองชาวเมืองท่าแคงมาย่างยาวนานนาะทุกคนเนาะปีนี้กะถือว่าเพิ่นจงานอย่างยิ่งใหญ่อลังการเนาะมีการปรับปรุงเที่ยวธาตในเขตพระธาตุสีโคตกะปรับปรุงย่างสวยงามเนาะทุกๆนนทุกๆปี ก่อนจะเริ่มงานประทาชีโคตตะบองกะเพิ่นจะปรับปรุงก้อเนาะก,ก็จะเปิดงานท่องเที่ยวแต่ละปีแต่ละปีละป่<ม>ละสมบรรยากาศในงานในช่วงค่ำคืนนะทุกคนอยู่ในฐานเมืองเก่าเมืองท่าแคก ผูกคนกน็ยังคือคื้นอยู่คือ,คอก้าวนทุกคนถึงใกล้จะเที่ยงคืนแล้วก็ยังเต็มยู่ในงานนี้ข้ามพี่ทางพีก็กับเมน่นทางประตูเข้าไปในงาน มาตก,การบรรทัดส,สีโคต,ตบอกเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศประตูคงเข้าบรรทัดส,สีโคต,ตบูนเนาะซื่อเพื่อนอยู่ในนี้จะแม่นสีโคต,ตบูนเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าผู้คนเอิ่นจะแม่นสีโคต,ตบอกเนาะ ตอนนี้คอยกากำลังกราบเนาะทุกคนทางนี้จะเม้นเส้นทางเข้ามาเนะาะบรรยากาศก็เป็นประมาณนี้แหละ <Okay. S 1> ประตูทางออกกันเนาะทุกคน ทีว่าเป็นจุดไทยไอ้หวบที่สวยงามจุดนึงเนะ จบคลิปเพียงเท่านี้เนะทุกคนฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เนเนานะขอับใจที่ฮับชมฮอดจุนนี้